เรื่องเล่าผีโพงแห่งทุ่งบางน้ำขุ่น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตาชม ชายชราหลังคุ้มแห่งหมู่บ้านบางน้ำขุ่นจังหวัดสุพรรณบุรี เล่าให้ลูกหลานฟังก่อนแกจะเสีย แววตาของตาชมในยามนั้นยังเต็มไปด้วยความหวาดผวา แม้เวลาจะล่วงเลยมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม ย้อนกลับไปสมัยที่ตาชุมยังเป็นหนุ่มแน่น คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม มืดสนิท มีเพียงแสงดาวริบหรี่ อากาศเย็นชื้นหลังฝนตกพรำๆ เหมาะแก่การออกไปส่องกบส่องเขียดตามท้องนาท้ายหมู่บ้าน ตาชมกับเพื่อนรักชื่อไอ้ไข่ พากันสะพายค้องถือตะเกียงแก๊สคนละดวง เดินลัดเลาะไปตามคันนาที่เฉอะแฉะ คืนนี้ถ้าจะหมานว่าไอ้ชม กบเขียดร้องระงมเลย ไอ้ไข่พูดพลางใช้ไฟสาดส่องไปตามก่อหญ้า แต่คืนนั้นมันกลับเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงอึ่งอ่างหรือแมลงกลางคืนที่เคยได้ยิน ความเงียบที่หนักอึ้งและเย็นเยียบ เริ่มทำให้ทั้งสองรู้สึกไม่ดี เอ้ย เอ็งว่ามันแปลกๆไหมวะ ตาชมกระซิบถาม ทันใดนั้นเองที่ปลายคันนาไกลออกไป ทั้งสองเห็นแสงไฟประหลาดดวงหนึ่ง เป็นแสงสีเขียวอมเหลืองนวลๆวูบวาบลอยกระเด้งขึ้นลงต่ำๆเหนือพื้นดิน ไม่ใช่แสงตะเกียงแน่ๆ เพราะมันไม่มีควันและลอยเคลื่อนที่อย่างประหลาด แสงเหี้ยอะไรวะ ไอ้ไข่พึมพำ แสงนั้นลอยกระดอนไปเรื่อยๆ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เหมือนคนกำลังก้มๆเงยๆหาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็หยุดนิ่งที่พงหญ้ารกข้างคันนา ด้วยความคะนองอย่างคนหนุ่ม ไอ้ไข่ยกหนังสติ๊กขึ้นเตรียมจะยิงใส่ เดี๋ยวกูยิงแม่งเลย อย่า ตาชมคว้าแขนเพื่อนไว้แน่น ใจคอไม่ดียังบอกไม่ถูก ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเตือนนักหนาว่า ถ้าเห็นแสงไฟแปลกๆกลางทุ่งกลางคืน ให้รีบเดินหนี อย่าทัก อย่ามอง อย่าชี้ ทั้งสองดับตะเกียงแล้วหมอบลงกับพื้นดินชื้นแฉะ แอบมองดูแสงไฟนั้นจากระยะไกล หัวใจเต้นระทึกเหมือนจะหลุดออกมานอกอก แสงนั้นยังคงลอยนิ่งอยู่สักพัก ก่อนจะค่อยๆ เคลื่อนที่ช้าๆมาตามคันนา ตรงมาทางที่พวกเขาสองคนซ่อนตัวอยู่ วินาทีนั้นตาชมบอกว่าแทบหยุดหายใจ เหงื่อเม็ดโป้งๆผุดขึ้นเต็มหน้าทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ เมื่อแสงประหลาดลอยเข้ามาใกล้พอที่จะเห็นได้ในความมืดสลัว ภาพที่ปรากฏทำเอาทั้งคู่แทบสิ้นสติ มันไม่ใช่ดวงไฟลอยได้ แต่มันคือคน ร่างนั้นเป็นชายแก่คนหนึ่งที่ทั้งสองรู้จักดี ตาผล ชายชราหลังโกงที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน แกไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และมีข่าวลือหนาหูว่าแกเล่นของ แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ แสงสีเขียวเรืองรองหน้าขนลุกนั่น มันพวยพุ่งออกมาจากโพรงจมูกของแก จมูกของตาผลส่องสว่างเหมือนหิ่งห้อยยักษ์ ทุกครั้งที่แกหายใจเข้าออก แสงจะวูบวาบ และมีหยดแสงเล็กๆ เหมือนน้ำมูกเหนียวๆ หยดติ๋งลงบนพื้นดินเป็นครั้งคราว ดวงตาของแกแดงก่ำกลวงโบราวกับไม่ใช่ตามนุษย์ แกเดินก้มๆเงยๆ มือทั้งสองข้างแหวกพงหญ้า แล้วหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมาใส่ปาก กรอบ เสียงเคี้ยวดังแห้งน่าขยะแขยง ตาชมเพ่งมองจนแน่ใจ มันคือเขียดเป็นๆตาผลกำลังจับสัตว์เล็กตามท้องนาขึ้นมากินสดๆ เคี้ยวทั้งกระดูกอย่างหิวกระหาย ทันใดนั้นตาผลก็หยุดชะงัก ร่างของแกยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง แล้วค่อยๆหันหน้ามาทางที่ตาชมกับไอ้ไข่ซ่อนตัวอยู่ช้าๆ แสงสีเขียวจากจมูกสาดเป็นลำยาวมาที่พงหญ้าราวกับมันรู้ว่ามีคนแอบมองอยู่ ชิบหายแล้ว มันเห็นเราแล้ว ไอ้ไข่ร้องเสียงหลง ทั้งสองไม่คิดชีวิตอีกต่อไป ลุกขึ้นวิ่งโกยอ้าวไม่หันกลับไปมอง ทิ้งของที่ตะเกียงทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เสียงเท้าลุยน้ำลุยโคลนดังสับสนปนเปไปกับเสียงหัวใจที่เต้นระรัว แต่ชมรู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกไล่หลังมาติดๆ เหมือนลมหายใจเหม็นเน่าของมันรดต้นคอ ทั้งสองวิ่งจนมาถึงเขตหมู่บ้านได้ ก็รีบแยกย้ายเข้าบ้านใครบ้านมัน คืนนั้นตาชมนอนคลุมโปลง สวดมนต์ทุกบทที่จำได้จนสว่าง วันรุ่งขึ้น ไอ้ไข่ก็มีไข้ขึ้นสูง จับไข้สั่นไปทั้งตัว มันเพ้อตลอดทั้งวันว่าตาผลจะมาเอาชีวิต แสงสีเขียวมันจะมาฆ่า ตกบ่ายแก่ๆ ขณะที่ตาชมกำลังนั่งหน้าซีดอยู่ในบ้าน ก็เห็นร่างของตาผลเดินหลังโกงๆมาอยู่ที่หน้าบ้านไอ้ไข่ ในมือของแกมีกล้วยน้ำว้ามาหวีหนึ่ง แกยื่นกล้วยให้แม่ของไอ้ไข่ บอกว่าเอามาเยี่ยมไข้ แววตาของแกที่เหลือบมองมาทางบ้านตาชมนั้น ว่างเปล่าจนน่าหายใจ เย็นนั้นเอง เรื่องที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังช่วยกันเช็ดตัวให้ไอ้ไข่อยู่นั่นเอง ก็มีเสียงตุ๊บหนักดังขึ้นบนหลังคาสังกะสี ทุกคนสะดุ้งโหยง พ่อของไอ้ไข่รีบวิ่งออกไปดู แต่ก็ไม่พบอะไร ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงต่อมา ไอ้ไข่ก็เริ่มชักตาตั้ง น้ำลายฟูมปาก เนื้อตัวเขียวคล้ำลงอย่างรวดเร็ว และสิ้นใจคาอกแม่ของมันเอง หลังงานศพของไอ้ไข่ พ่อของมันปีนขึ้นไปดูบนหลังคาเพื่อหาที่มาของเสียงในวันนั้น และสิ่งที่เขาพบก็คือ ท่อนกล้วยขนาดเท่าแขนท่อนหนึ่งที่ถูกปักคาอยู่บนหลังคา มันเน่าดำและส่งกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งไปทั่ว ชาวบ้านต่างลือกันว่า นี่คือการเสกของของผีโพงที่ถูกคนเห็นหน้า หากใครก็ตามที่เห็นมันตอนออกหากิน แล้วนำเรื่องไปเปิดโปง มันจะแค้นและจะส่งของมาฆ่าชีวิตคนในบ้านนั้นเป็นการปิดปาก แต่ชมรอดมาได้ เพราะแกไม่เคยปริปากเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยจนกระทั่งแก่ชรา ส่วนตาผลนั้นหลังจากวันนั้นไม่นาน แกก็หายตัวจากหมู่บ้านอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเห็นแกอีกเลย แต่ชาวบ้านบางน้ำขุ่นยังคงเชื่อกันว่า ในคืนเดือนมืดที่ฝนตกพรำๆ หากใครกล้าพอที่จะเดินออกไปที่ท้องนาท้ายหมู่บ้าน อาจจะได้เห็นแสงสีเขียวปริศนา ลอยวูบวาบอยู่ในความมืดมิด คอยมองหาเหยื่อรายต่อไปของมันอยู่ก็เป็นได้